ลง
มาแล้วหกปีแล้ว
หกปีเคยมาแล้วตอนมหนึ่ง
ที่เดิมเลย
จริงเหรอ
จริง
เป๊ะเวอร์
เป๊ะเลย
ต้นอยู่มหนึ่งเหรอ
ตอนมหนึ่ง
ใครพามาวะ
ก็มาก็มากับโรงเรียนนี่แหละ
อยากเห็นรูปเปล่า
เออเหรอ
อยากเห็นรูปไหมคุณสิงห์มี before ด้วยนะมี before
เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงหา
โอ้ before after ด้วย
เออ
เอกชัยก็ไปแล้วคุยฝ้าย
เด็กๆบอกว่า
นี่เด็กๆบอกว่า วิถียูทูบเบอร์
วิถียูทูบเบอร์ด้วยโอ้ยไอพวกนี้เออไอพวกนี้เซล
เดินมารับข้าวเลยลูกคู่แข่งนะ
เชิญเชิญรับประทานข้าวครับผมจะจะแดกกันไหม
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนแล้วค่อยไปกินไม่เห็นพวกครูกินแล้วทำไมครูสิงห์ไม่ไปกินด้วยอ่ะ
ผมยิงอ่ะ
เพราะว่ากำลังทำ vlog
ห
หรือว่ามากินกับพวกหนูไหมเป็นเงินเป็นทอง
ไม่ใช่ไม่ได้ผู้ติดตามครูยังไม่มียังสร้างรายได้ไม่ได้เลย
นี่ครูสิงห์ค่ะ
ของใคร
ของ
bye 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 นี่ตอนนี้เราอยู่วัดบ้านกร่างนะครับ เรามาดูบรรยากาศว่าตรงนี้เรา อยู่บรรยากาศยังไงโอ้โหนี่ ท่าน้ำบ้านกลางโอ้โหบรรยากาศดีมาก มีแพหน้าวัดลานกว้าง สุดๆโอ้โห สวัสดีครับพี่ก้องกิต
อาจารย์เชิญโต๊ะด้านในได้เลยนะครับ
ครับ
ทำไมเหมือนดูเด็กน้อยๆจัง
ใช่เด็กน้อย
โบ๊ทมึงเอามาฆ่าใครวะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ซื้ออะไรมา
ดูน้ำพุไหมครับ
โอ้
เราก็อยากดูน้ำพุนะครับ
น้ำพุอะไร ไหนวะ
ชมไม่ดีครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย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 อะไรอ่ะ ไอ้นนท์อย่าอย่าอย่า เฮ้ยเบา ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ โอ้ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำวัดบ้านกร่าง เมื่อกี้นึกว่าไม่มีอะไรโอ้โหปลาสวายเยอะมาก พ่อแม่พี่น้อง อะไรวะ เอาดิ เออ เอาดิใครด่ามึง ใครด่า
โอ้ยกระดูกนั่งไอ้
ใครใครด่าใครใครด่าแก วอนซะแล้ว วอนซะแล้ว กล้อง ใครที่เข้าได้ปะ อันนี้ข้าวใครเนี่ย
ไปทำอะไรไม่ถูกเลยคุณครู
ว่า
วี
ว่าวิ
ข้าวข้าวนะคะข้าวเที่ยงค่ะก็จะมีเป็นไข่ดาวนะคะไก่กระเทียมไก่กระเทียมกะเพรากะเพราไก่ค่ะสรุปไม่ใช่ไก่กระเทียมไม่ใช่
จ้า สรุปว่ามาคนละร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูอาจจะมาผิดร้านนิดนึงนี่ทำเป็นพริกน้ำปลาด้วย แพ็คมาดีมากๆแพ็คมาดีมากโห สุดยอดไปเลยค่ะ
มีรีวิวด้วย
ยอดยอดวิวนี่คือไม่ใช่เลยนะพวกเราอ่ะปั่นกันอยู่แค่นี้แหละ
เออ
ไปสร้างแอปใหม่ดู
จังหวะดีจังหวะดี
ขนตาปึ้งไหมคะ
นะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในห้อง SINGHA THE KOP channel เฮ้ยแต่ว่าแต่แต่อากาศดีมากเลยว่ะชอบชอบชอบ
ตอนเช้าหนาวมาก
เออ
พูดอะไรนะคะ
ขอเงินหน่อยด้วยโอ้โห
ไม่มีตังค์แล้ว
เอ้ยแล้วไอ้พวกนี้มันมากินข้าวเลย
คุณหนูขอข้าวกลับบ้านหน่อย
กายไม่กินข้าวเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมานั่งจมุกจมุกอยู่เลย
เขาอกหักป่ะ
ฮะ เรา เธอถือกล้องกูหน่อย
ครับผม
ถือกล้องมาตามเข้ามา ตามเข้ามา
ได้ครับ
เห็นหน้ากู ดูดิ
ถือใช่ปะ
เออมาถือมา อ่า ได้เวลาปิดปิดคลิปแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ วัดบ้านกร่างพาน้องๆม หก มาปัจฉิม นิเทศเอ้ยมาทัศนศึกษาเออ ทำไม รอไหมล่ะ รอรอรอไหมล่ะ
ไม่ยูทูบเบอร์
ป้อนเข้าปากเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว
ไม่กูต้องป้อนเอง
ป้อนไปเหรอเปียกแล้วเข้าไปป้อนเลยป่ะ
กูผมมีผมมีกูสิงไอ้นนท์เล่นไม่เล่นนนท์เล่นน้ำเนี่ย
มันอย่างนั้นเลยมันนำกินข้าวเนี่ยนอนกินข้าวยัง เนี่ยนะ ไม่ใช่เอาให้ไอ้แชมป์กินนะ โอเคอ่ะปิดคลิปแล้ว